เราได้โพสต์อะไรที่มันตรงช่วงเวลาตรงกลุ่มเป้าหมาย มันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสให้คนมาเปิดคลิปเรามากขึ้น มาสนใจโพสต์เรามากขึ้น กดไลค์กดแชร์คลิปเรามากขึ้น และติดตามเราได้มากขึ้นด้วยครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนะ สวัสดีครับพบกับ Marcus Channel อีกครั้งนะครับผมวิชามารการตลาดนะครับและนี่ก็เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผม อี พี นี้นะก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องช่วงเวลาในการโพสต์คลิปในการลงคลิปครับผมไม่ใช่แค่คลิปอย่างเดียวนะครับอาจรวมไปถึงโพสต์ขายของโพสต์อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะลงให้ลูกค้าเราเห็นช่วงเวลานะครับมันจะมีผลและมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวเฮ้ยเวลาเกี่ยวด้วยเหรอลงกี่โมงกี่โมงเกี่ยวด้วยเหรอผมอยากจะบอกว่าจริงๆมันเกี่ยวมากๆเลยครับเคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาที่เราโพสต์อะไรไปใหม่ๆคนจะมากดถูกใจกดไลค์มาคอมเมนต์กันเยอะแต่เวลาที่เราลงผ่านไปสักพักแล้วมันก็จะน้อยลงช้าลงยิ่งผ่านไปหลายวันแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีใครมาสนใจโพสต์นั้นแล้วนะครับและเวลานะครับกับเนื้อหากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมันก็ยังมีความสัมพันธ์กันด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มนักเรียนช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการโพสต์อาจจะเป็นช่วงประมาณสี่โมงเย็นช่วงที่เขาเลิกเรียนนะครับจนถึงช่วงค่ำเพราะว่าคนที่เป็นนักเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่นอนดึกมากจนเกินไปแต่ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยอาจจะดึกกว่าหน่อยนะครับช่วงเวลาที่เหมาะสมอาจจะเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆจนไปถึงดึกๆเลยนะครับถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองได้เลยเพราะว่ากลุ่มเหล่านี้เขาจะนอนดึกมากครับส่วนถ้าเป็นคนวัยทำงานถ้ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นคนวัยทำงานนะครับก็อาจจะเป็นช่วงเที่ยงที่เขาพักนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเลิกงานอาจจะเป็นสักช่วงห้าหกโมงเย็นจนถึงประมาณ สี่ห้า ทุ่มนะครับผมนี่คือช่วงเวลาทำงานของคนวัยทำงานครับและถ้าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับหรือคนวัยเกษียณแล้วกลุ่มนี้นะครับก็เวลาที่เหมาะสมอาจจะเป็นช่วงของกลางวันเพราะว่าคือกลุ่มนี้เขาก็จะมีเวลาว่างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเขาก็จะตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่เรียบร้อยนะครับแล้วพอช่วงกลางวันเขาก็จะเริ่มมีเวลาว่างในการดูนู่นดูนี่ที่เป็นกลุ่มของคนสูงอายุขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญกับการลงคลิปลงเนื้อหาก็เป็นเรื่องของประเภทเนื้อหาครับผมประเภทเนื้อหาที่เราจะลงเนี่ยมันเป็นประเภทที่มีสาระก็อาจจะเหมาะกับวันธรรมดาทั่วไปมากกว่านะครับเพราะว่าวันหยุดของคนโดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะชอบตัวอะไรที่มันผ่อนคลายเบาสมองแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยประเภทเวลาที่เราเลือกลงนะครับมันก็อาจจะมีความสำคัญมีความในอยู่เล็กๆน้อยๆเหมือนกันและทั้งหมดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราได้โพสต์อะไรที่มันตรงช่วงเวลาตรงกลุ่มเป้าหมายมันก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มโอกาสให้คนมาเปิดคลิปเรามากขึ้นมาสนใจโพสต์เรามากขึ้นกดไลค์กดแชร์คลิปเรามากขึ้นและติดตามเราได้มากขึ้นด้วยครับผมอ่าเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปถัดไปและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ